Hi guys สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์โดยตรงคือการไปเลสิคตาที่ยันฮีค่ะ บอกกันเลยว่าเนี่ยใส่แว่นมา ตั้งแต่มใส่แว่นมาตั้งแต่ป.5 8-9 ปีได้มั้ง อยากกลับมาโลกสดใสหัวใจสี่ดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปทำเลสิคตาไปเนี่ยไปทำเลสิคตาที่ยันฮีใช่ไหมทำไมถึงเลือกที่ยันฮีก็เพราะว่าที่ยันฮีอ่ะมันมีรีวิวเยอะเว้ย ก็คือตอนที่กำลังจะไปทำใช่ปะก็คือมามีอ่ะให้ search ข้อมูลหาว่าไหนดี ที่นี่ก็ไป search ดู มีแต่คนบอกเอ้ยยันฮีดียันฮีอย่างนู้นอย่างงี้ยูทูบเบอร์ก็ไปทำกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวจะไปยันฮีดีกว่า เพราะว่ายันฮีอ่ะมันมีรีวิวเยอะ แล้วก็หมอดัง คือมั่นใจในยันฮีอ่ะค่ะ แต่ว่ามันก็จะแพงกว่านิดนึง แพงกว่าโรงพยาบาลอื่นหน่อยๆ แต่มันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะ คือแบบว่ามันก็ราคาอยู่ในเซ็ตที่พอๆกันอะเดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์เลยละกันนะคะว่าตั้งแต่เตรียมพร้อมเริ่มต้นไปจนถึงการหลังทำเลสิคตาต้องทำยังไงบ้าง <coughs> นี่คือต้องใส่นะ เวลาแบบว่าเล่นคอมหรือเล่นโทรศัพท์หรือเล่น iPad อะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยกันแสงสีฟ้าหลังจากที่เราทำเลสิคตา มันจะช่วยให้ตาไม่แบบว่าระคายเคือง ช่วงเตรียมตัวก่อนทำอ่ะ คนที่ใส่คอนแทคเลนส์อ่ะสำหรับคอนแทคเลนส์แบบแข็งอ่ะ ให้งดใส่ 7 วัน แต่ว่าสำหรับคอนแทคเลนส์แบบนิ่มให้งดใส่ก่อนทำ3 วัน วันที่ไปทำเนี่ยให้งดแต่งหน้างดใส่น้ำหอมแล้วก็สระผมมาให้สะอาดนะคะ เพราะว่าหลังทำหลังผ่าตัดอ่ะไม่ให้สระผมเองเด้อ เพราะว่าเขาไม่ให้น้ำอ่ะไหลเข้าตา นี่ก็แบบไม่ได้หมักหมมนะ ก็ต้องไปร้านค่ะ ไปร้านให้เขาสระให้ แล้วก็บอกเขาว่าไปทำเลสิคตามาขอผ้าปิดตาได้ไหม มันจะได้ไม่ต้องโดนตาอะไรเงี้ยแล้วที่ร้านทำผมเขาก็เข้าใจดีค่ะ เพราะว่าคนทำเลสิคตากันเยอะ เขาก็รู้ว่าแบบต้องทำยังไงอะไรเงี้ย ก็ไปบอกเขา เขาก็จะแบบสระผมแบบทนุถนอมให้นะคะ ทีนี้เหมือนไปเจอข้อมูลนึงเขาบอกว่าสามารถจองคิวผ่าน Facebook เพจของยันฮีได้เลย ก็คือตรงนี้กดเข้าไปที่หน้าเพจนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Message แนะนำให้จองผ่าน Facebook ก่อนไปทำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไปแล้วอ่ะต้องไปเสียเวลาจองนู่นจองนี่ลงข้อมูลอะไรอย่างนี้อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเราจองผ่าน Facebook ไปแล้วอ่ะเขาจะขอข้อมูลเราเลยแล้วเขาก็จะไปจองให้ พอไปถึงที่โรงพยาบาลอ่ะก็จะมีข้อมูลเลยว่านางสาวนี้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 วันเกิดวันนี้วันนี้นี้คือเขาจะถามส่วนมากเขาจะถามชื่อและนามสกุลแล้วก็วันเกิด เพื่อที่จะ confirm ว่าใช่คุณไหมทาง Facebook อ่ะเขาจะนัดให้เราไปเจอในวันนั้นตอนประมาณ8 โมงมั้ง แต่ว่า ข้อแนะนำให้ไปแต่เช้าแบบเช้ามากๆ เพราะว่าที่ยันฮีอ่ะคนไปทำกันเยอะมากแบบเนี้ยช่วงโควิดใช่ไหมเขาจะจำกัดคนวันหนึ่งอ่ะต่อ 50 คิวเท่านั้น คือเราต้องไปจองเว้ย ถ้าใครที่อยากทำวันเสาร์จริงๆอ่ะให้รีบจองล่วงหน้าประมาณ 2-3 เดือนเลยนะ เพราะว่าคนจองเยอะมาก ขนาดช่วงโควิดคนยังจองเยอะขนาดเนี้ย วันธรรมดาคนจะจองเยอะขนาดไหนคือที่ยันฮีคนไปทำกันเยอะมาก ถ้าใครอยากไปทำจริงๆต้องรีบจองนะคะ วันนั้นอ่ะไปประมาณ6 โมง คือตอนแรกอ่ะจะไปถึงประมาณ6 โมงเพื่อจองคิวเว้ย แต่ปรากฏว่าไปถึง7 โมงจ้าได้คิวที่ 23 A 23 ถือว่าโอเคนะ คือเป็นคิวรอบเช้า ได้คิวรอบเช้าตอนแรกอะเข้าไป เขาจะให้กรอกประวัติแล้วก็ให้บัตรโรงพยาบาลมา เขาก็ให้นั่งรอเพื่อไปวัดความดันความดันเสร็จเขาก็ให้ไปวัดค่าสายตา วัดความดันลูกตา ตรวจกระจกตาบลาบลาพอเสร็จขั้นตอนปุ๊บเขาก็จะให้ไปพบหมอ เพื่อตรวจเช็คว่าเราสามารถทำเลสิคตาได้ไหม คือไม่ใช่ว่าทุกคนอาจจะทำเลสิคตาได้นะคะ มีบางคนที่แบบว่าไม่สามารถทำเลสิคตาได้ อย่างเช่น กระจกตาบาง หรือว่ามีโรคตาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถทำได้ แต่โชคดีที่เราสามารถทำได้ค่ะทุกคน คือตอนแรกอะไปกังวลมากว่าจะทำไม่ได้เว้ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเคยเป็นโรคตาแห้ง แบบแต่ก่อนไปไม่ค่อยกินน้ำเด็กจนโตอ่ะ มันก็เลยทำให้ทุกส่วนของร่างกายแห้ง ผิวแห้งตาแห้ง ปากแห้งอะไรอย่างเงี้ย เลยกลายเป็นโรคตาแห้งเว้ย แล้วก็เป็นมานานมากตั้งแต่แบบม.ต้น อันนี้ไม่รู้ว่ามันหายไปหรือยัง แต่ว่าก็กังวลนะว่าแบบมันจะทำไม่ได้อะแต่พอไปแล้วหมอก็บอกว่าเออทุกอย่างปกติดีนะ สามารถทำได้เลยในวันนี้บราโว สวรรค์ทรงโปรดคือแบบทำได้เว้ย พอทำได้เสร็จใช่ไหมหมอก็นัดคิวไว้นัดเที่ยง เราก็ต้องมาก่อนหมอครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อทำการเตรียมตัวพอหมอนัดเสร็จปุ๊บเราก็ออกไปเพื่อเซ็นใบยินยอมในการผ่าตัดอะค่ะ แล้วก็ระเงิน พอชำระเงินเสร็จปุ๊บก็ไปกินข้าวแล้วก็กลับมา ปรากฏว่าเมื่อเช้าหมอผ่าตัดตา late ไปชั่วโมงกว่าๆเว้ย แล้วทีเนี้ยคิวฉันอะอยู่ในรอบเช้าอะ3คิวสุดท้ายคือแบบมันจะตัดที่คนที่ 25 ใช่ไหมคือเต็มวันอะมันมี 50 คนตัดคนที่ 25 คือรอบเช้า ฉันเป็นคิวที่ 23 ค่ะ แล้วคือหมอทำ late คือหมอทำ late มาชั่วโมงกว่าใช่ไหมต้องเลื่อนไปคิวบ่ายค่ะ แล้วก็คือดิฉันเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ 11 โมงครึ่ง มานั่งรอก็คือนานมากกว่าจะได้ทำก็ประมาณบ่ายกว่าๆถึงจะได้ทำอ่ะ มาถึงจุดสำคัญก็คือความรู้สึกในการผ่าตัดตาตอนที่ขึ้นไปนอนอะให้แบบนั่งหยอดยาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วตอนนั้นอะคือเนี่ยคนที่เป็นคิวรอบเช้าอะกลายเป็นคนแรกในรอบบ่าย คนแรกในรอบบ่ายคือมันจะแบบทุกอย่างมันจะเร็วมากอะพอหมอเข้ามาปุ๊บเขาก็มาหยอดยาหยอดอะไร something ในตาฉันอะประมาณ 2-3 รอบ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ยาชาแล้วยาชาหยอดประมาณ2รอบเว้ยนี่ก็แบบ <laughs> ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่คือแบบว่าพี่น้อยไปไหมอะคือมันจะแบบหยอดปุ๊บแล้วฉันต้องเข้าห้องเลยอะแล้วคือแบบไม่รู้ว่ายาชามันออกฤทธิ์หรือยังแต่ว่าคนอื่นอะได้หยอดพร้อมฉันนะแต่คือนั่งรอฉันผ่าตัดก่อนมันยังมีเวลาให้ยาชามันออกฤทธิ์แต่ดิฉันอะคือเข้าไปแล้วอะแบบตอนที่เดินเข้าไปอะต้องถอดแว่นแล้วไงแล้วคือโลกทุกอย่างมันเบลอไปหมดเลยอะเดินเข้าไปเข้าใจปะว่าแบบว่ามันผ่าตัด late ไปชั่วโมงกว่าๆแล้วคือทุกคนต้องรีบมากๆเพื่อให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดอะนี่ก็แบบไข้คะคนไข้คะอย่างนี้นะคะไข้คะถอดรองเท้าตรงนี้นะคะขึ้นไปนอนเลยค่ะขึ้นไปนอนขยับไปค่ะขยับเข้าเครื่องเลยค่ะขยับติดยาวๆเลยค่ะยาวๆเลยค่ะนี่แบบใจเย็นๆนะขึ้นไปนอนแล้วคือแบบในมืออะกำแว่นแบบแน่นมากมันกลัวไงก็แน่นมากไม่ได้เดี๋ยวแว่นแตกเว้ยก็คือเข้าไปนอนขยับขยับขยับเข้าไปมันจะมีเครื่องแบบล็อกหัวไว้เลยมันไม่ใช่เครื่องล็อกหัวแต่มันเหมือนแบบหมอนที่แบบล็อกไว้ไม่ให้แบบหันหัวไปไหนอะขึ้นไปนอนปุ๊บแล้วมันก็จะมีเครื่องใหญ่ๆอยู่ตรงกลางคุณหมอก็จะบอกทุกขั้นตอนเลยนะในการทำอะว่าแบบกำลังทำอะไรอยู่หมอก็บอกหมอจะหยอดยาชาอีกรอบนะครับก็หยอดหยอด คือหมอจะเอาผ้าแบบปิดไว้แล้วก็เปิดไว้แค่ตาเดียวคือหมอจะทำทีละข้างเว้ยก็จะแบบมาหยอดยาชานะครับแล้วก็หยอดยาชาเสร็จเขาก็จะเริ่มผ่าตัดตาเพื่อเปิดกระจกตา จังหวะเนี้ยแหละ <laughs> โคตรเสียวใดๆก็คือยาชาฉันยังไม่ออกฤทธิ์เขาบอกว่ากำลังจะผ่าตัดตานะครับพอหมอเปิดเครื่องเท่านั้นแหละปื๊ดยังเหมือนแบบเลื่อยอะเลื่อยที่แบบเลื่อยใดๆก็คือเลื่อยอะเธอฉันแบบมันแล้วมันตื้นมาอยู่ข้างๆหูอะนี่แบบ หัวใจเต้นแรงมากคือแบบเฮ้ยน่ากลัวจังวะเหมือนเขาเอาเลื่อยมาแบบเลื่อยแบบ แล้วก็มาผ่าตัดตาชึ้นชึ้นชึ้นอย่างเงี้ยเล่าน่ากลัวไปไหมมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคือแบบว่าเอาอะไรไม่รู้มาถ่างตาคือตอนแรกอะหมอจะแบบเปิดตาใช่ไหมแล้วก็เอามาใส่ปึ๊กแล้วพอใส่ปึ๊กอะคือทุกอย่างมันมัวขึ้นมันมัวมากขึ้นไม่รู้ว่าสายตาฉันมัวหรือเปล่าแต่เอาเลื่อยมาผ่าเหมือนจังหวะที่แบบเปิดกระจกตาเราจะแบบรู้สึกมืดไปแวบนึงอะแล้วมันรู้สึกหน่วงๆหน่อยคือเขาจะให้เราจ้องไฟเว้ยไฟที่เครื่องอะมันจะเป็นสีแดงสีแดงใช่ไหมเขาจะให้เราจ้องสีเขียวที่อยู่ตรงกลางแล้วคือไม่ได้อยู่นานตลอดเวลานะคะคือมันจะแบบหายหายมาหายหายคือเราต้องมีสติมากต้องแบบรวบรวมสติมากทั้งกลัวทั้งแบบไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างแต่เราก็ต้องมีสติในการมองจุดสีเขียวเขาก็จะบอกตลอดเวลาว่าอ่ะมองจุดสีเขียวนะครับมองจุดสีเขียวนะครับแล้วเขาก็จะทำการตัดจึ๊บ โอ้ ตอนจังหวะที่ตัดอะข้างเนี้ยยาชายังไม่ออกฤทธิ์ใช่ไหมคือมันอาจจะออกแล้วแหละแต่มันก็ออกยังไม่สุดอะที่รู้สึกอะคือรู้สึกว่าแบบจึ๊กแบบมันเจ็บมันเจ็บอะคือมันแบบเฉือนแบบชึบรู้ว่ามันแบบจึ๊กเข้าไปแล้วอะ เจ็บเจ็บ ปุ๊บขั้นตอนต่อไปคือเปิดกระจกตานะครับมันก็เปิดปุ๊บคือรู้สึกเลยว่ากระจกตามันเปิดคือข้างเนี้ยคือรู้สึกว่ามันเปิดขั้นตอนต่อไปคือยิงเลเซอร์นะครับเลเซอร์มันก็จะยิงมันจะเปลี่ยนมายิงแล้ว มันจะมีเสียงแบบเหมือนโดนยิงอะโดนยิงเป็นแสงเลเซอร์อะแล้วก็จะแบบมีกลิ่นของก๊าซเลเซอร์ออกมาเว้ยอันเนี้ยคือมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่พอทำเสร็จใช่ไหมเขาก็จะแบบปิดกระจกตาแล้วก็เหมือนเอายาหรือเอาอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรพู่กันอ่ะมาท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 าเหมือนให้มันปิดกระจกตาให้สนิทอ่ะมันจะรู้สึกเย็นๆหน่อยช่วงเนี้ยเหมือนเขาเอาน้ำมาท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 าตาเขาก็จะให้เราหลับตาแล้วก็เปลี่ยนไม้ข้างนึงจ้ะแต่ละข้างอ่ะใช้เวลาทำไม่ถึง5 นาทีนะคือแบบมันเร็วมากอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็เสร็จก็จะให้ไปตรวจตาอีกรอบนึงหมอก็จะบอกว่าตาแผลตามาดูดีนะครับเรียบร้อยครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินออกไปจ้ะหมอก็จะบอกวิธีการใช้ยายาก็จะมี อันนี้จ้ะเราจะได้บล็อกเซตนี้มานะคะตอนที่ทำเสร็จอะคือเขาจะแบบปิดตาด้วยไอ้มดแดงอะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ เนี่ยมันจะแบบปิดตาไว้ตอนที่ทำเสร็จแล้วออกมาคือมันมองเห็นชัดเว้ยคือมันมองเห็นชัดขึ้นคือแบบมันรู้สึกเลยว่ามองเห็นได้ชัดอะเขาก็จะแบบแนะนำยาจะเป็น สำลีนะคะเอาไว้เช็ดขอบตาเช้าเย็นหลังทำเลสิกประมาณ7 วัน เขาจะให้น้ำเกลือเอามาเช็ดกับสำลีเขาจะมีวิธีการบอกจะให้ดูวิดีโอวิธีการปฏิบัติหลังเลสิกอะ ยาต่อไปก็จะเป็นยาพาราค่ะเอาไว้กินแก้ปวดน่าจะกินแค่วันเดียวคือวันแรกที่ทำอันนี้จะเป็นวิตามินบำรุงตานะคะคือ เนี่ย เกลียดมากเลยเว้ยคือหมอให้กินทุกวันจนกว่าจะหมดใช่ไหมแต่เนี้ยกิน 3-4 วันก็ไม่กินแล้วอะคือแบบมีเอฟเฟกต์คือมันจะทำให้น้องปัสสาวะของเราเข้มขึ้นนะคะแล้วก็ไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเสลดที่คออ่ะมันจะขมเหมือนยามันจะรู้สึกขมตลอดเวลาก็เลยแบบไม่กินก็อันเนี้ยจะเป็นยาหยอดตา หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ยาเหมือนยาฆ่าเชื้อมั้งเขาจะให้หยอด4 เวลาในทุกๆวันก็คือเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนพร้อมกับน้ำตาเทียมหมดแล้วอ่ะต่อไปจะมาเล่าความรู้สึกหลังทำเสร็จนะคะคือหลังทำเสร็จอ่ะมันจะไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะยาชามันจะรู้สึกว่าโลกนี้สดใสขึ้นอะไรอย่างนี้ตอนนั้นก็กลับบ้านไปถึงบ้านประมาณบ่าย 2มั้งแล้วก็กินข้าวกินยาตามที่หมอสั่งแล้วก็นอนไปประมาณบ่าย 2ตื่นมาประมาณ4 โมงเพื่อจะเข้าห้องน้ำณจุดนั้นแหละพวกเธอตื่นมา4 โมงค่อยขยับตาเปิดปุ๊บ ปุ๊บโอ้ย เจ็บมากคือแบบใครบอกเลสิกทำแล้วไม่เจ็บ โกหกค่ะเขาโกหกโกหกตอนทำอ่ะไม่เจ็บหรอกตอนหลังทำอ่ะโคตรเจ็บเจ็บมากแบบลืมตามารอบนั้นคือแบบ <laughs> เจ็บมากแล้วแบบน้ำตามันไหลออกมาจริงๆทั้งที่แบบไม่ได้ประมาณเพราะมันเจ็บนะเว้ยคือมันไหลออกมาเองอะต้องลืมตาแบบเนี้ย แล้วก็คำหาทางเข้าห้องน้ำอะพอเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บไม่ไหวจ้ะกินยาแก้ปวดแล้วก็กินยานอนหลับนอนต่อมันนอนไม่หลับเว้ยเพราะมันเจ็บขนาดแบบหลับตามันก็ยังรู้สึกเจ็บนิดๆอะไรแบบลุกขึ้นมา พ่อ คือแบบตะโกนเสียงดังมากก็แบบพ่อก็แบบเฮ้ยมีอะไรลูกเอาขนมมาให้หนูกินหน่อยเอานมมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนั่งหลับตาอย่างนั้นพ่อก็เปิดประตูมาชึบอ่ะกินลูกจะเปิดไฟไหมอ๋อไม่ต้องค่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหนูจะกินแบบนี้แหละแล้วก็กินอย่างนั้นเลยจ้ะหลับตาฉีกกินนมนอนแต่ว่าวันแรกอะหลังตื่นขึ้นมาหมอจะนัดพบอีกทีเพื่อไปเช็คอาการต้องไปแต่เช้าว่าคิวจะเยอะเหมือนเดิมเลยจ้ะวันที่2อะไป follow up อะหมอก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกก็แค่ไปตรวจค่าสายตาว่าได้เท่าไหร่ที่โชคดีมากได้0จ้ะเพราะว่าบางคนอะมันจะไม่ได้0นะเว้ยคือบางคนมันก็จะแบบยังสั้นอยู่50 25อะไรอย่างเงี้ยก็มีนัดอีกทีวันที่2กุมภาถ้าเกิดติดธุระก็สามารถโทรไปเลื่อนนัดได้นะคะอย่างหนึ่งก็คือหลังทำนะคะเขาจะให้ใส่แว่นกันแดดตอนออกไปกลางแจ้งแบบนี้ค่ะ ดาราปะ <laughs> เขาจะให้ใส่แว่นกันแดดไป follow up หมอด้วยนะในวันถัดไปอ่ะแล้วก็เขาก็จะให้ใส่แบบเนี้ยตอนเราออกไปอยู่กลางแจ้งหรืออยู่ในที่แสงเยอะๆ ต่อไปแล้วก็มาเข้าช่วง Q&A กันเลยนะคะไอเนี่ยลงคำถามเกี่ยวกับเลสิคตาไว้ทั้งใน Facebook แล้วก็ Instagram แล้วก็บลาจะมีคนทักมาถามเยอะมากเปิดให้ถามคำถามก็จะได้มาตอบในคลิปนี้ <coughs> ไปลงคำถามไว้นะคะว่ามีใครจะถามอะไรไหมมีคำถามเยอะแยะมากมายนะคะ มันเปิดอ่านไม่ได้อะคือ <laughs> ลืมแคปไว้อะ ช่างมันเถอะแต่ว่าคือจำได้อยู่จะมีคนถามมาเยอะมากคำถามนี้เลยเจ็บไหมน่าจะเห็นเล่าประสบการณ์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าตอนทำมันไม่เจ็บแต่ตอนยาชาหมดฤทธิ์เจ็บมากคำถามยอดฮิตที่2เลยนะคะก็คือเท่าไหร่เอาใบเสร็จมาเลยจ้ะถ้าลงรายละเอียดอ่ะมันจะมีค่าบริการโรงพยาบาล250 บาทค่าชุดบริการเวชปฏิบัติ 10,200 บาทค่าตรวจก่อนทำเลสิก300 บาทรักษาสายตาด้วยระบบเลสิก 28,000 บาทรวมเบ็ดเสร็จ 38,750 บาทค่ะโดยแรกก็คือเตรียมไว้เลย 40,000 บาทเพราะว่าวันถัดไปการไป follow up ก็ต้องใช้เงินนะคะเสียค่าบริการโรงพยาบาล250 บาททุกครั้งที่หมอนัดตรวจค่าชุดหมื่นเลยเหรอวะ ต่อไปเป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งมีน้องถามมาว่าแพ้แสงมากอะจะทำได้หรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่เคสจริงๆ ทุกๆอย่างต้องไปให้หมอตรวจค่ะลูก นี่ไม่สามารถตอบได้ว่าทำได้หรือไม่ได้ คือมันแล้วแต่คนจริงๆ ต้องให้หมอตรวจเท่านั้นถึงจะรู้ว่าเราทำได้หรือไม่ได้ ใครมีคำถาม คือขอโทษจริงๆ ไม่ได้แคปคำถามเอาไว้ก็เลยแบบลืมอะแต่ว่าคำถามแบบว่าส่วนใหญ่เขาจะถามกันแบบนี้นะ ก็เลยตอบแค่นี้แหละ ถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปตอบทุกคนเลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเลสิกมันเป็นยังไง อันนี้คือรีวิวสำหรับไอโดยเฉพาะนะคะ คือคนอื่นอาจจะแบบรีวิวแตกต่างกัน คือลองดูหลายๆคนเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายขอบคุณค่ะ